สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม sSalmon วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Among Us นะครับอันนี้ก็อยู่กับตี้ของผมนะครับมีกันห้าคนนะครับเพราะคนน้อยช่วงนี้แบบคนหายไปไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมรอคนเข้ามาครบนะครับแล้วเดี๋ยวผมตัดเข้าไปในเกมเลยละกันนะครับทุกคน ว้าว เงียบนะครับทุกคนปิดไมค์นะ
โอเคครับพี่โอเคครับเราทราบเลย
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้แม็กเป็นไอ้แม็กเป็น
ไอ้แม็กเป็นไอ้เหี้ยไอ้แม็กเป็นละเงี้ยชูเงียบเงียบปิดไมค์ครับเชียวกู
ตู้
เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ปิด <laughs> ตอนนี้ผมก็ปิดไมค์แล้วนะครับทุกคน ว่าแต่เราต้องทำอะไรอ่ะอันนี้เวทีอะไรวะ อ๋อตีสายไฟ ตีสายไฟท่านผู้ชมคิดว่าใครเป็นครับ เจียรุจีพัฒน์เป็นปะเนี่ยไอ้สัส โอ้ย เฮีย ผู้บริสุทธิ์ เอ้ยฆาตกรไม่คิดจะฆ่าหน่อยปะอ้าวมีคนหลุด ใครเขาออกเกมวะ เดี๋ยวต้องยิงก่อน
เดี๋ยวดูดอะ
เอ้ยฆาตกรไม่คิดจะฆ่าหน่อยปะ ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวดูดอะเพื่อน
รีเกมรีเกม
ไอ้ใจพี่ทัศน์เป็นไอ้
ไปไปรีเกม
ทำไม unknown error disconnect your from the server คืออะไรวะ
พี่นัทเป็นพี่นัทเป็น
คือกูหลุดเหรอ
ตอนนี้อะไรเนี่ยบัวไส้กรอกอร่อยอร่อยเลย
มึงมึงน่าจะหลุดแหละ
อ้าวคนอื่นหลุดปะ
กูไม่หลุดนะ พี่นัทก็ไม่หลุดไม่มีใครหลุดเลยมีมึงหลุดคนเดียว
Five minutes later.
อืม แต่เขาดูหน่อยสิ เอามี quest ตรงไหน
Yeah, boy.
เฮ้ย มี quest ยืนยันตัวตน ไอ้โง่เฮ้ยตามกูมา ไอ้ใครเนี่ยมึงเอา ไอ้ภูมิ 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 ยืนยืนรอหาพ่อ ตามกูมาสิ เฮ้ย เดี๋ยวตามกูมาเออ ไงไงไอ้นี่ ของแท้ ตอนนี้เราไว้ใจภูมิได้นะครับทุกคนเพราะมันไม่ฆ่าเรา ไอ้ฆาตกรมันไม่คิดจะฆ่าหน่อยวะ อัปโหลด data นี่มันช้าจังวะ เฮ้ยเอ้าใครตายอ่ะ เหี้ยใครตายวะ เฮ้ยตายสองเลยเหรอ
เปิด
เฮ้ยกูรู้แล้วใครเป็นกูรู้แล้วใครเป็น
พี่นัทพี่นัทพี่นัท
พี่นัทเป็นเหรอ
พี่
พี่นัทเป็น
ที่กูเห็นเดินพี่จีอยู่ ที่ห้องโถงตรงทางที่มันเป็นไอ้น้ำ
ไอ้เหี้ยพี่นัทเป็นเว้ยพี่นัทเป็น กูโหวตเลยไม่ อะไรทั้งนั้นแหละโหวตเลย
ไม่มี ไม่รับฟังคำกล่าวหาเลย
ไม่อะ
ไม่พี่กูกูดูมันสแกนอยู่ไอ้ไอ้ไอ้เกียร์ไม่มีทางเป็นแน่นอน
เออ
มึงไม่ได้คำกล่าวหาหรอกเพราะมึงไม่มีอะไรจะพูดอย่างไรล่ะ
เฮ้ย
ใช่เหรอเป็นวะเฮ้ย ชนะเว้ย
นี่กูกำลัง
โสเป็นคู่หูกูจริงเลย
ไอ้ภูมิ ยืนยืนรอหาพ่อ โอ้ยไม่ได้เป็นบอสเลอร์โอ้
แต่รีเกมดิ รีเกมดิ ทุกคน
ใครเป็นอ่ะ
รีเกมดิกูเป็นอีกแล้ว
อ้าวทำไมพี่นัทเป็นอ่ะ
เอ้ามึงจะพูดทำไมอ่ะก็เป็นก็เป็นไปดิ
งั้นโหวตพี่แกให้ตายหาซะ
โหวตซะอ่ะเดี๋ยวกูฆ่าไอ้ที่อ่ะมาโหวตดิโอเคกูโหวตเองก็ได้
ไอ้พูดรับเคราะห์
อะไรเนี่ยยืนเฉยแน่ ตัดมึงทำมึงกล้าทำหมวดเลย
ไอ้เหี้ยตัวสีเขียวอีกแล้วนอนเลย คนร้ายตัวจริงก็คือแกแค่ไรไอ้สีเขียวชั่วโมงตายเลย
ตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ตายแล้วเอ้ยนี่ไง
มึงไม่มีอะไรจะพูดอย่างไรล่ะ ไปไปไปครับ
ปิดไมค์ครับปิดไมค์ครับ ไอ้เหี้ยกูไม่จะเป็นว่ะ เฮ้ยมีคนยิงจรวดด้วยมันต้องยิงอะไรไม่ให้ใครรู้ทั้งนั้นแหละนะครับทุกคนล่ะ
เอา ละทม
เฮียรีบเหรอวะรีบเหรอวะไอ้เหี้ย
ไม่ได้รีบเว้ยแต่ แค่นี้ก็ชนะละ
กินไม้หาแม่เลย
ไม่เปิดให้ด้วย
จับหลักฐานแล้วมันส่งชื่อที่คุณนะครับคุณรุจิคุณคุณมีอะไรจะแก้ตัวครับ
ไอ้แต่ผมตำรวจนะครับ
ตำรวจที่อะไรฆ่าคน
ไม่ปืนมันลาดปืนมันลาดปืนมันลาด
ผมผมผมเดินผ่านเขาแล้วเขาฆ่าคนครับ
ที่ห้องไหนอ่ะ
เขาฆ่าต่อหน้าเลยอ่ะห้องวิ่ง
ทุกคนไม่
จิ้วอ่ะ
กันนะ
อ๋อห้องขวาบนจิ้วๆนะ
ใครจิ้วอ่ะ
เฮ้ยเออในเมื่อในเมื่อผมเป็นรับบทบาทเป็นตามน้ำแล้วก็มึงไปซะพี่จิเชี่ยโง่
คนที่เป็นอ่ะ มันง่ายๆเลย
กูไม่ได้ตามไหมกูตามผม
คุณเนเนอร์มึงไปก่อนเลย
เฮ้ยไอพีนี่แม่งแม่งเหมือนคนเมายา ไอ้เขาเขาบอกพี่จีเป็นไอ้นี่บอกไปก่อนเลยไอ้แม็กมึงไปก่อนเลย เหี้ย
อ้าว
สวัสดีค่ะเจเอง
เอาใหม่ดิ
สวัสดีเจเจเอง
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยนะ
เสียงโคตรแตกไอ้เหี้ย
เหี้ยวะน่ะ
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
อืมสวัสดีจ้ะเจง
น้องไอ้เชี่ยไม่เอาสีกูไป
เอ้ยสำเนียงมึงโคตรเหี้ยว่ะมึงไม่สมควรที่จะเป็นผู้หญิงไอเพ
ตาที่ห้าตาสุดท้ายแล้วปิดไมค์ครับไอ้เหี้ย ไอ้หัว
คนร้ายก็คืออ๋อยังยัง
กดผิดกดผิดกดผิด
ตาซ้ายได้กูขอ
คนร้ายก็คือ
สบาย
คนร้ายก็คือไอ้หัวไข่เอ้ย
กดผิดกดผิดกดผิด
เนี่ยรู้ไหมว่าการกดผิดอย่างนี้เขามักจะทำอะไรกันฮะ
ไม่ กดผิดไงกดผิดกด skip ไง
เออเออนักสืบพูดอะไรหน่อยได้ไหมครับนักสืบ
ด้วยอำนาจแห่งเจไดไม่หรอกไม่ต้องถึงขั้นมือนักสืบกูเองตำรวจจะลงทันมึงเองทำให้คนจะเสียเวลา
ไม่ไม่ ไม่กูไม่ได้เป็นกูไม่ได้เป็น
โอ้ยไหนๆกูก็เป็นหน้าที่ตามน้ำแล้วเพื่อนอย่าโกรธแค้นกันเลย
ไอ้แม็กพูดอะไรสักอย่างดิ
ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆทำไมทุกคนเป็นอย่างนี้
ไอ้แม็กพูดอะไรสักอย่างดิแม็ก กูไม่ได้เป็นจริงกูเป็นผู้บริสุทธิ์
เออพูดอะไรสักอย่างได้ไหมครับคุณทูน่าอินเนอร์
คนร้ายน่ะ ก็คือคนกดปุ่มยังไงล่ะ
ใช่แล้ว
โอเคงั้นมึงโหวตเลยนะ
กดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปเลย
ไม่กูไม่ได้
รอด
sSalmon
เป็นกูไม่ได้เป็นกูไม่ได้เป็นอย่าโหวตกู
หาเหตุผลอะไรไม่เขาก็แค่กดปุ่ม
ปิดไมค์ซะ
ฮะ ฮะสัตว์ทีก็เสร็จกูละพวกมึงไอ้เหี้ยแผนการกูหลังจากนี้กูจะแทงสักคน
ไม่ไม่อะ
ปิดไมค์ดิ
ปิดให้หน่อยดิ
เอ้า ภูมิ กูไป
ตายตรงไหนอะพี่
อ่า
สืบนักสืบว่าไงครับ
ไม่นะหลานชายฉันทำไมถึงตายอย่างนี้
เออ เฮ้ย
คุณนักสืบคุณพอจะเข้าใจสถานการณ์ไหมครับ
เจอตรงไหนอะ
ไปตรงไหนไปเจอ
ฮัลโหล
เออสุพรรณโล
เราจะทำคุณผมกำลัง
ตรงไหนเจอตรงไหน
โหลได้ไหม
ซ่อมไฟอยู่ด้านซ้ายล่าง
อ่า
ไปยินไอ้เหี้ย
อ๋อไม่อ๋อเมื่อกี้ผมผมไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาผม
เหนือพ่อ
ตายตรงไหนผมบ่นมั่ว
เจ๊เนี่ยตามพี่ตามทำไมเหี้ยอะไรวะ
เมื่อกี้ผมเห็นเขานอนตายผมก็บ่นมั่วเลย แล้วครับผมผมไม่รู้เหี้ยอะไรเลย
อืม
รู้ไหมว่าคนที่พูดอย่างเงี้ยตายไปกี่ตัว
จากการสันนิษฐานแล้ว ผมว่านะ
ไม่ต้องห่วงดูพวกกูชื่อใครอะมึง
มันคือการฆ่าเองหมด เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องลงดาบ
อ่า
ที่
เนี่ย
แย่แล้วผมไม่ได้เป็น
นี่คือ สมาคมเจได
คุณเชื่อมั่นในตัวผมสิผมเลเวลเก้าเลยนะดูคุณคุณดูคุณดูคุณดูเลเวลผมเลเวลเก้ามากกว่าพวกคุณนี่ผมต้องมีประสบการณ์มากกว่าประสบการณ์ฆ่าคนเอ้ยไม่ใช่ประสบการณ์ช่วยเหลือคนผมพูดผิดเฉย
โอเค งั้นไม่ต้องพูดละ
โอเคเราดาบเลย
มึงลงดาบตัวเองก็ยังทันนะเพื่อน
โอเคเพื่อน
เลยกันบังอาจฆ่าล้านชายฉัน
นายในสิ่งที่เจ้าทำไปซะ เจ้าคนบาป
ตายเถอะ
โอ
อายุอิมพอ
้
เฮ้ย
เตอร์ เห็นไหมกูบอกแล้วกูฆ่าเองหมดเองจริงด้วย
เฮ้ย
อะไรอ่ะหนึ่งเก้าสองสามสี่ อ่าโอเค อันนี้อะไรอ่ะอ๋อทิ้งใบไม้ งานง่ายๆ <coughs> เออ เจอศพที่ไหนอะ ไอ้ภูมิเจอศพที่ไหน
ตบตรงอันนี้ตรงห้องจิ้วๆทางเดินผ่านห้องออกซิเจน
เอ๊ะ
กดรหัส
เอ๊ะ
เฮ้ย
ปุ๊บมันเดินออกมาสองคนแล้วกูก็เดินตามหลังมาแล้วมันก็ฆ่าแล้วมันก็ลงรอบเลยไอ้สีม่วง
คุณเจียคุณเจียผมเป็นคนยืนยันได้ครับว่าเซอร์เทอร์มันทำผมอยู่ในห้องแอดมินผมส่องกล้องอยู่ผมเห็นคุณคุณม่วงอ่ะเดินตามคุณเขียวไปแล้วแทงเขาหลังจากนั้นคุณดำก็เป็นคนหมวดนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเซอร์เทอร์เป็นคนฆ่ามันปาดคอแล้วลงท่อหนีตามหน้าต่อตาผมเลย
เออมีอะไรจะแก้ตัวไหมครับตอนนี้เป็นนักสืบแค่นั้นนะ
เออแม็กมีอะไรจะพูดไหม เอ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย มีอะไรจะพูดไหมพี่นัท
ใจจะ
ไอ้เซิร์ชไอ้พันลงแย่มึงกล้าคัดสำไอ้นักสืบกันนะ
เอ้ยกูบอกให้ไปเก็บขี้มั้ง
นักสืบมันเป็นคนชั่ว
เฮ้ยเฮ้ยกูบอกไม่พี่กูบอกให้ไปเก็บขี้ไอ้แม็กไม่ใช่ค่ายแม็ก
คุณมีอะไรจะปฏิเสธข้อกล่าวหาของผมผู้เป็นไวกิ้งผู้มีการศึกษาหรือไม่ครับคุณ
เอา มา
เซอร์เทอร์
ผมผมไม่ปฏิเสธคำกล่าวหาแต่ผมจะบอกไว้ให้ว่าใครไม่ ตาย พื้นที่
นะ
จะรัก
ไม่พี่จะหลักเลย
เฮ้ยแม่เฮ้ยรีรีบอร์ดดิ
ด้วยอำนาจแห่งตำรวจ
รี เฮ้ยกู
ด้วย
กู
ทำการ
อำนาจ
เฮ้ย
ลงทันอา
ความโล
เฮ้ย
โล
ทน
เฮ้ยฟังเงียบๆฟังกู
ลง จากก่อนใน
รีบรีบรีบอร์ดบวชดิแม่กูเรียก
โหวตไอเกียร์เลย
โหวตนะกูจะโหวตเกียร์ก่อนเลย
แล้วค่อยโหวตกู
อืมสตอรี่
ปักมงเลยพี่ต้องปักที่เกียร์แล้ว ไอวอล